Nine to five all week long. Now I just wanna get on, wanna get drunk, John. Want to be acting all wrong, just wanna sit back, relax and let my hair down. If I had hair, then I would, but I don't. It doesn't make a difference and it won't. Cause it's the weekend, party on this sleeping.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวาน
อ่ะ
ไอ้การเราไม่ได้มาที่นี่ไหนหนูยองกับเพื่อน
ห้าหกปีแล้วมั้ง แล้วเป็นยังไงวะตั้งแต่จบไปอะ
ก็ไม่ได้งานใหม่ว่าอยู่แถวสีลมมาตอนเหนือแล้วเองก็เป็นไงบ้างวะ
ถ้าคิดถึงเพื่อนๆว่า เมื่อไหร่เคมาทีวะ
ข้าก็ไม่รู้ว่ะ ไอ้มาพอดีเลยไอ้เค วันนี้เนี่ยเพื่อน โอ้ก็จะมา
ไอ้ว่าไง
ไอ้เฮียมามาช้างวะ
ตรงนี้ที่เครียดเรื่องงาน
เป็นไรวะ
ที่บริษัทกำลังมีปัญหา
หาเรื่องอะไรเนี่ย
หัวหน้าจะไล่กูออกกันเนี่ย
เอ็งไปทำอะไรไว้อะ
บริหารงานไม่ดี
เอ็งไปทำอะไรไว้
บริหารงานไม่ดี
เอางี้ดิจำที่อาจารย์สอนได้ไหม <coughs> เรื่องเรื่องทฤษฎีอะและแนวคิดอะ
อ๋อ นั่นคือทฤษฎีของ Harrington Emerson กับ Max Weber ปะวะ
ใช่เหรอ
แล้วมันเป็นไงอ่ะ
เออก็ลองไปบอกมันหน่อยดิ
เออ
Harrington Emerson มีแนวคิดได้นำเอาวิธีการจัดการแบบวิทยาศาสตร์มาบริหารงาน คือการบริหารงานตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องมีการค้นพบและทดลองเป็นอย่างดี วิทยาการนั้นได้ผลจริง เมื่อประเมินผลสามารถบอกได้ว่าอะไรเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อไหร่ จึงนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมากำหนดเป็นหลักการบริหาร ใช้เพื่อปรับปรุงการจัดการกับประสิทธิภาพของคน โครงสร้าง และเป้าหมายขององค์กร เพื่อผลตอบแทนที่สมเหตุสมผล องค์ประกอบหลักประสิทธิภาพ สิบสอง ประการ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน สอง ใช้หลักเหตุผลทั่วไปพิจารณาความน่าจะเป็นไปได้ของงาน สาม ให้คำแนะนำที่ดีที่ถูกต้องสมบูรณ์ สี่ รักษาระเบียบวินัยในการทำงาน ห้า ปฏิบัติงานด้วยความยุติธรรม หก มีข้อมูลพร้อมทำงานที่เชื่อถือได้ เจ็ด มีการรายงานผลดำเนินงานทุกระยะ แปด มีมาตรฐานงานเสร็จตามเวลา เก้า ผลงานได้มาตรฐาน สิบ ดำเนินงานถือเป็นมาตรฐานได้ สิบเอ็ด มาตรฐานที่กำหนดสามารถปฏิบัติได้ สิบสอง ให้บำเหน็จรางวัลแก่ผู้ปฏิบัติงานดี ข้อดี ด้วยแนวทางการบริหารแบบนี้เป็นแบบหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ผ่านการทดลองมาหลายครั้งและประเมินผลแล้ว สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิผลเพียงใด ซึ่ง Harrington Emerson ได้นำมาใช้ในการบริหารกว่า สองร้อย องค์กร ข้อเสีย โดยแนวคิดนี้จะมีการแบ่งงานเป็นย่อยๆ จะถือเอาความรวดเร็ว ให้คนทำงานเฉพาะอย่าง ถือความชำนาญเป็นผลงาน ซึ่งอาจต้องสิ้นเปลืองคน วิธีการนำไปใช้ Harrington Emerson ได้นำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนากิจการรถไฟฟ้าแซนทาฟให้มีประสิทธิภาพ ปรากฏว่าได้ผลดี สามารถประหยัดเงินได้ถึงวันละ หนึ่งล้านเหรียญอเมริกัน แนวคิดและทฤษฎี Max Weber Max Weber เป็นนักทฤษฎีองค์การชาวเยอรมัน ซึ่งอธิบายทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการครอบงำ โดยเขาเห็นว่าผู้นำหรือนักบริหารจะบริหารงานให้มีประสิทธิภาพได้ ขึ้นอยู่กับการที่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชายินยอมที่จะปฏิบัติตาม และจะต้องมีระบบการบริหารมาดำเนินการให้คำสั่ง มีผลให้บังคับได้ ประกอบด้วย หนึ่ง อำนาจการปกครองบังคับบัญชา การปกครองหรือการครอบงำโดยอาศัยจารีตประเพณี การปกครองหรือการครอบงำโดยใช้บารมี การปกครองหรือการครอบงำโดยใช้วิธีกฎหมายและเหตุผล สอง ลักษณะ มีการควบคุมโดยการแบ่งระดับชั้นของการบังคับบัญชา การปฏิบัติงานทุกขั้นตอนเป็นไปตามกฎระเบียบ การจัดการคนมีความรู้ความชำนาญเข้าด้วยกัน การบริหารงานโดยไม่อาศัยเรื่องส่วนตัว เน้นยึดถือความสามารถทางวิชาการ การเน้นความสำคัญของการพัฒนาบุคคล แยกผลประโยชน์ส่วนตัวออกจากองค์กร ข้อดี องค์การมีประสิทธิภาพในการทำงาน มีความเสมอภาค ข้อเสีย เกิดความแปลกแยกต่อองค์การ งานและกฎระเบียบ เกิดความเฉื่อยชาไม่มีประสิทธิภาพ เกิดความล่าช้าเพราะต้องเน้นกฎระเบียบ ความไม่คล่องตัวเนื่องจากเน้นการควบคุมจากเบื้องบน เน้นความสำคัญของกฎระเบียบและข้อบังคับมากเกินไป แบ่งแยกงานกันตามความถนัดจนมากเกินไป ขาดการประสานงาน การต่อต้านและการเปลี่ยนแปลง การนำไปใช้เป็นรูปแบบอุดมคติ ไม่ได้มีการทดสอบเพื่อการนำไปใช้ มองคนในลักษณะที่เป็นเครื่องมือ ไม่มีชีวิตจิตใจ คนจึงเห็นแก่ตัว เกียจคร้าน ไม่มองการไกล เชื่อถือไม่ได้ และการใช้ดุลยพินิจที่ไม่ดี
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวกูไปใช้กับบริษัทดูแล้วกัน
เออเรียนไปก็ใช้ประโยชน์หน่อยวะ
เออไอ้ยไหนๆวันนี้เรามาเจอกันแล้ว เราไปเที่ยวผับกันหน่อยดีกว่า
ไอ้จัดหน่อยจัดหน่อย
จัดไปจัดไป
เออ
พวกนี้เป็นดอกเบี้ยนะฮะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งมีสิทธิ์ได้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา นะครับ มีสิทธิ์ฟ้องคดีตามมาตราเจ็ดหกสามภายในหกเดือน เอาเรามาดูในเรื่องการบังคับจำนำเมื่อกี้เรียนเรื่องบังคับจำนองไปแล้ว ประเด็นตรงนี้ก็เหมือนกันครับบังคับจำนองบังคับจำนำจะต้องบอกกล่าวให้ลูกหนี้ซึ่งเ เขาเป็นลูกหนี้เนี่ยทราบก่อน โรงรับจำนำเขาก็เหมือนกันนะ เวลาที่เขาจะขายทรัพย์ออกขายทอดตลาดเนี่ยเขาก็ประกาศ นะครับ อ้าวว่าถ้าใครที่ มีเกณฑ์อย่างนี้เลยครับว่า